เสียงโมเรากันมั่งค่ะที่จังหวัดภูเก็ตว่าในการต้อนรับคณะเยาวชนโครงการสานใจไทยรุ่นที่ สี่สิบสี่ เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นผันพรื้หน้าเราไปฟังเสียงกันค่ะในช่วงของเสียงโมเราค่ะ
ที่ได้เยียวยารักยา
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังเสร็จอาจจะมา
วันนี้ก็เราได้เปิดห้องผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับต้อนรับ ลูกๆจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้นะครับมาเพื่อที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ น้องๆได้มาสัมผัสได้มานั่งเก้าอี้ผู้ว่าเพื่อที่จะเขาได้ได้เรียนรู้นะครับแล้วก็เกิดความคุ้นเคย กับ สารกลางจังหวัดทุกจังหวัดนะก็แนะนำให้เขาไปเยี่ยมสารกลางจังหวัดในจังหวัดตัวเองด้วยนะครับ
แน่นอนครับผมจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาในจังหวัดภูเก็ตและผมจะนำกลับไปสู่ภูมิลำเนาของผมและผมจะไปเล่าสู่ ให้พี่ๆน้องๆในภูมิลำเนาของผม ได้รับฟังครับ
ความรู้สึกที่หนูได้มาเหยียดที่ภูเก็ตนะคะหนูรู้สึกดีใจมากๆและรู้สึก มีความสุขและรู้สึกดีใจที่ได้มาจังหวัดภูเก็ตค่ะ
รู้สึกว่าการที่ได้มีครอบครัวอุปถัมภ์ก็เหมือนกับเออปะมาได้มีลูกเพิ่มอีกคนนึงอะค่ะแล้วก็ที่บ้านก็เหมือนเขาได้พูดภาษาอีกภาษาหนึ่งเราพูดภาษาหนึ่งก็ได้แลกเปลี่ยนภาษากันก็ได้ฝึกพูดกันค่ะแล้วก็เช้าๆก็ไปหากิจกรรมทำร่วมกันกินของร่วมกันค่ะรู้สึกว่าแบบดีใจมากๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ
ขอบคุณรัฐบาลที่ได้เยียวยารักยา
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังเสร็จอาจจะมา